มายาแห่งวิญญาณ บางครั้งบางขณะ จิตใจเราแล่นเป็นนึกคิด ดึงกลับมารู้การเคลื่อนไหว ไม่ช้าไม่นาน อาการรู้ตัวจะซึมลึกลงไป จนกระทั่งเห็นประพิมพ์ประพายต่อความคิดมากมายหลายซับหลายซ้อน การเห็นกิริยาของจิตในการคิดนั่นเอง เรียกว่าวิปัสสนา เมื่อเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหวในจิต ซึ่งเป็นตัวผลักดันพฤติกรรมของเรา ซึ่งเราไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อน อันเป็นความหลง ความหลงก็คือความไม่รู้ความเป็นไปในตัวนั่นเอง ซึ่งจะทำอะไรก็ทำแบบไม่รู้ตัว มนุษย์เรานั้นจะเรียกว่าเผ่าพันธุ์พิเศษก็ว่าได้ คือมีสัมปชัญญะในตัวเรา สัตว์นั้นส่วนใหญ่มีชีวิตก็จริง แต่ขาดสัมปชัญญะ เว้นแต่สัตว์ที่ฉลาด รู้กันในหมู่ชาวพุทธว่า ช้างนั้นมีสัมปชัญญะสูง สามารถฟังธรรมจากพระพุทธองค์เข้าใจธรรมได้ การเจริญวิปัสสนานั้น เป็นคุณค่าทางธรรมที่ตกหล่นไปในท่ามกลางกระแสการพัฒนาทางวัตถุ อาจารย์รุ่นโบราณที่ชาญฉลาดในเรื่องนี้ ให้อุปมาไว้ว่า เจริญวิปัสสนาชั่วช้างสะบัดหู งูแลบลิ้น อานิสงส์ยิ่งกว่าทำบุญกับพระอรหันต์ทั้งโลกก็ว่าได้ ให้จับความรู้สึกตัว ตั้งความรู้สึกตัว ดูความคิด แม้โอกาสเห็นความคิดนั้นไม่มี เพราะเมื่อเห็นมันยุติทันควัน ดุจภาพพระจันทร์ในน้ำ พอเกิดระลอกคลื่น ภาพก็หายไป มีถ้อยคำประโยคหนึ่ง ซึ่งเนื้อความกลับกัน คือความคิดเห็นกับความเห็นคิดนี้ต่างกัน คนโดยทั่วไปนั้น แต่ละคนมีความคิดเห็น อาจมีความรู้ จากความรู้ก็กลายเป็นความคิดต่างๆนานา จะเห็นถูก จะเห็นผิด ก็ยากที่จะตัดสิน แต่สำหรับนักภาวนานั้น ไม่มัวแสดงความคิด ซึ่งการแสดงความคิดเห็น มักเป็นชนวนของการทะเลาะวิวาททางทัศนะ แต่นักภาวนานั้นเห็นความคิด เมื่อความคิดเกิดก็แลเห็นไม่ใช่ความคิดของตน แต่ความคิดซึ่งเป็นไปในตน การเห็นความคิดในทุกๆขณะที่ความคิดปรากฏขึ้น คือวิปัสสนา ทุกครั้งที่เห็นความคิด ก็เป็นวิปัสสนาน้อยๆ เรียกดรุณวิปัสสนา จนกว่าจะเข้มข้นขึ้น เห็นความคิดที่ละเอียดอ่อน คนทั่วไปจับไม่ได้ คือวิปัสสนาที่ลึกซึ้งแล้ว เรายังมีอิริยาบถอันหนึ่งคือการเดินจงกรม ดังที่ผมได้เรียนเมื่อวันวานว่าให้เดินประมาณ หกถึงสิบ ก้าว เพราะถ้าเดินไกล ความคิดจะฟุ้งซ่าน ต่างว่าเมื่อเราเริ่มเดิน ถ้าเราเดินเรื่อยๆ ความคิดมารุมมาตุ้ม เมื่อเราเดินหกก้าว ทำท่าจะคิด เรากลับ ร่างกายมันกลับลำ ความคิดก็จะตกไป เดินไปก็เบากายเบาใจ เดินซ้ำที่เดิม แต่อย่าเดินวน บางคนคิดว่าจงกรมหมายถึงเดินกลมๆ ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นภาษาบาลี จงกรมแปลว่าเดินบริหารน่อง เป็นอิริยาบถแรกหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เดินจงกรมคือการเดินเยี่ยงพระพุทธองค์ ก่อนหน้านั้นเจ้าชายสิทธัตถะในรูปแบบของนักบวช เดินด้วยความไม่รู้ เดินด้วยความต้องการจะตรัสรู้ และเมื่อยังไม่ได้ตรัสรู้ พระองค์เดินด้วยความสงสัยว่าอะไรเป็นอะไร หลังตรัสรู้ในแง่มุมที่ลึกซึ้งแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะได้จบสิ้นชีวิตแห่งความทุกข์และการดิ้นรนแสวงหาลงแล้ว ที่ลุกขึ้นเดินจงกรมนั้นคือพระพุทธองค์ ผู้ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าชาย แต่อาสวะกิเลสใดที่เจ้าชายมีอยู่สิ้นสุดลงแล้ว ดังนั้นก้าวย่างใหม่จึงเอี่ยมไปด้วยสติและอิสรภาพ ชาวพุทธถือเอาก้าวย่างอันนี้เป็นกุญแจดอกเอกในการภาวนา ดังนั้นพวกเราต้องเดินอย่างรู้ตัว ทิ้งความหวาดกลัว ทิ้งความลังเล ไม่เอาความคิดใดๆ ปล่อยให้จิตคิด แต่อย่าไปคิดกับมัน ความรู้สึกตัวนั่นเองเป็นเชื้อพันธุ์พุทธะ เมล็ดพันธุ์แห่งอิสรภาพ และกิจกรรมอันประเสริฐ ทุกคนคือความรู้สึกตัว นิกายบางนิกายในมหายานถือเอาสัตว์ทุกประเภท ตั้งแต่หนอนจนถึงมนุษย์ ล้วนแล้วแต่เป็นพุทธะ มีธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ สัตว์เล็กๆ ซึ่งกระดิกกระเดี้ยได้เป็นชีวิต และชีวิตคือความรู้สึกตัวได้ เป็นความรู้ได้ ความรู้สึกตัว ความรู้ตัว ความรู้ล้วนๆนี้เป็นเพียงถ้อยคำบ่งบอกถึงธาตุรู้ มีในลุ่มลึก แต่เราต้องเอาร่างกายเข้าไปสมทบด้วย ทุกครั้งที่ยกมือ เรายกด้วยสัมปชัญญะ ไม่ใช่ยกโดยไม่รู้ตัว เหมือนชีวิตประจำวันก่อนหน้านี้ เช่น เราจะเกาหู เราไม่รู้ตัวเลย แต่เราเคลื่อนไหวโดยสัมปชัญญะ ไม่ช้าไม่นาน สัมปชัญญะจะแผ่ขยายเข้าในกิจการงานประจำวันของเรา ตั้งแต่รับโทรศัพท์ จับหูโทรศัพท์ขึ้นมา จะรู้ตัวดี จะพูด จะติเตียนคน จะรู้ตัวดี ไม่รู้แก่อารมณ์ ในที่สุดก็จะเอาชนะอารมณ์ได้ ช่วงชิงเนื้อที่ว่างของชีวิตได้ เกิดการสถาปนาแนวโน้มใหม่ ฐานการเคลื่อนไหวนั้นสำคัญยิ่ง เพราะว่าจักรวาลทั้งหมด ตั้งแต่ส่วนย่อยส่วนเล็ก ร่างกายเราทั้งหมด ทุกระบบกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ดังนั้นการนิ่งสงบนั้นเป็นการสวนกระแสของธรรมชาติ ผลที่ได้จากการสวนกระแสก็คือพลัง และพลังนั้นมีทั้งคุณทั้งโทษ คนเจริญสมถภาวนาโดยที่ไม่เริ่มต้นตรงสติอาจจะเสียจริตได้ง่าย หรือเกิดรู้เท่าไม่ทันปรากฏการณ์แปลกประหลาดอันเป็นมายาของจิต ก็จะผิดเพี้ยนทางทัศนะได้ง่าย เช่น ยึดถือทิพยโลก ซึ่งอลังการชวนหลง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องยึดถือไม่ได้ทั้งสิ้น ดังที่ผมได้เรียนแล้วว่า ร่างกายก็ประกอบไปด้วยมูลธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำไฟลม เป็นมูลธาตุเดียวกับจักรวาลทั้งหมด กับอีกธาตุหนึ่ง ซึ่งสลับหลอกล่อในอินทรีย์ทั้งหก ให้ยึดถือราวกับเป็นสิ่งยึดถือได้ นั่นคือวิญญาณธาตุ แต่ถึงวันเวลานี้ แม้นักวิทยาศาสตร์ด้านกายภาพจะพัฒนาไปไกลมากกว่านั้น คือมองลึกเข้าสู่โครงสร้างของอะตอมโดยแยแสน้อยนิดต่อธาตุใจ มโนธาตุ หรือถึงกับมองข้ามไป หลักแห่งความจริง The Principle of Reality จึงไม่มีวิญญาณธาตุ มโนธาตุอยู่ในสารบบของศาสตร์นั้นๆ แต่หลักปัญญาของนักภาวนานั้นยังคงเดิม คือความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยง และความเสียดทานในตัวมันเอง สาระสำคัญอีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะพูดในเช้านี้ ก็คืออุปทานในความรู้สึกของเรา เราจะเริ่มต้นด้วยนิทานของจางจื้อ ซึ่งให้เนื้อหาสาระดี สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการจะนำเสนอ มีเพื่อนบ้านสองคน บ้านอยู่ติดกัน แบ่งเขตกันด้วยรั้ว เช้าวันหนึ่งเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ค้นพบว่าขวานของเขาหายไป เขาค้นทั่วบริเวณแล้วก็ไม่มี นอกจากเพื่อนที่รั้วติดกันแล้ว ก็ไม่น่าจะมีใครขโมยขวานของเขาไปได้ ดังนั้นตั้งแต่เช้าจนเที่ยง เขาจับตามองเพื่อนบ้านที่สงสัยว่าขโมยขวาน ครั้นเพื่อนบ้านที่ถูกสงสัยนั้นลงมาปัสสาวะ เจ้าของขวานก็คิดว่า หัวขโมยมันปัสสาวะด้วยท่าทางอย่างนี้ ไม่ว่าเคลื่อนไหวกายทำอะไร อิริยาบถเหล่านั้นถูกมองว่าเป็นขโมยไปเสียทั้งสิ้น เนื่องจากจิตตั้งไว้ผิดเสียแล้ว อยู่ต่อมาสองสามวัน เจ้าของขวานก็พบขวานที่ตัวเองลืมไว้เองใต้แคร่ที่นั่น ทีนี้เขาเริ่มมองเพื่อนบ้านใหม่ เอ๊ะ คนบริสุทธิ์ก็ปัสสาวะด้วยท่าอย่างนี้นะ เดินอย่างนี้นะ คือจิตที่นำไปผิดๆ มันจะซ้ำรอยตัวเอง เหมือนกับว่า เวลาเราเกลียดใครสักคนหนึ่ง เราจะเห็นเขาน่าเกลียดไปทุกส่วน ส่วนดีเรามองไม่เห็น ในทางกลับกัน ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่ง เราจะเห็นดีไปหมด จนกว่าความรู้สึกรักหรือเกลียดสลายตัวไป ความพิศวาสพิสมัยไม่มี เราจึงจะเห็นตามที่เป็นจริง ภาพหลอนที่ปรากฏขึ้นว่าดีมาก ว่าเลวมากนั้น วันก่อนผมอุปมาให้ฟังว่า ภาพลวงตาในทะเลทรายที่ภาษาฝรั่งเขาเรียก mirage เป็นภาพที่หลอกนักเดินทางผู้หิวกระหายน้ำ ความคอแห้ง ความกระหายน้ำ ทำให้เกิดภาพหลอน ปรากฏการณ์ในธรรมชาตินั้น ส่วนหนึ่งความอยากจะเสพน้ำทำให้เกิดอุปทาน ปรากฏการณ์นี้ถูกพระพุทธเจ้าหยิบขึ้นมาเป็นอุปมาอุปไมยกับขันธ์ห้าว่า รูปเปรียบด้วยฟองน้ำ เวทนาเปรียบด้วยต่อมน้ำค้าง สัญญาเปรียบด้วยพยับแดด มิเรจ สังขารเปรียบด้วยกาบกล้วย และวิญญาณเปรียบด้วยมายากล ถ้าเรามีประสบการณ์เป็นหนแรกกับภาพลวงตา มันจะหลอกเราสนิทเลยว่าเป็นสิ่งจริงแท้ ดังที่บอกแล้วว่าเป็นมายา ตัวมายานั้นไม่ได้ตั้งใจจะหลอกหลอนผู้ดู แต่มันเป็นอย่างนั้นเอง แต่ผู้ดูไปยึดถือว่ามันจริงแท้ ทั้งทั้งที่ไม่มีสาระอะไรให้ยึด ความจริงข้อนี้จะแดงขึ้น จะแจ้งขึ้น ต่อเมื่อเราเคลื่อนตัวเข้าไปสู่แหล่งที่มันกำเนิด และที่ตรงนั้น ในเวลานั้นๆ มันจะแสดงความจริงออกมา คือความไม่มี คือความไม่มีสาระอะไรให้ยึดติดได้เลย แต่ครั้นเราถอยกลับมาที่จุดเดิม มันก็ปรากฏได้อีก ความที่มีอยู่แต่ไม่มีความมี ความปรากฏได้แต่ไม่มีเนื้อหาให้ยึดถือ นี่เป็นแกนกลางการอธิบายความหมายที่ลึกซึ้ง ถ้าผมอยากจะศึกษาสมุดเล่มนี้ โดยผมไม่รู้หนังสือเลย ผมต้องการจะสัมผัสมัน ผมก็เอามือลูบหรือดมมัน เพื่อจะได้รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง หรือเคาะมันเพื่อดูว่าเสียงมันเป็นยังไง หรือเลียมันด้วยลิ้นเพื่อให้รู้ว่ามันเค็มหรือหวาน แล้วในที่สุด ผมก็เกิดความคิดทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งนี้ สิ่งสิ่งนี้กับความคิดทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งนี้ มันคนละเรื่องเลย มโนภาพเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งสิ่งนี้ ผมอาจจะขว้างสิ่งนี้ทิ้ง แต่มโนภาพเกี่ยวกับมันยังอยู่ แล้วก็ตั้งอยู่พักหนึ่ง จนกว่าผมจะลืมมัน เรื่องนี้เข้าใจง่าย เพราะเป็นเรื่องภาวะรอบตัวเรา แต่เรื่องเกี่ยวกับตัวเองนี่เข้าใจไม่ง่ายเลย ความคิดที่ว่าเป็นตัวเรากับตัวเราแท้ๆนั้น คนละตัว ตัวเราเป็นสภาพธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ แต่ความคิดนึกเกี่ยวกับตัวเรานั้น เป็นการคิดรวบยอดเอาเอง ดังนั้นเอง ภาพพจน์ มโนภาพเกี่ยวกับตัวเองนั้นเป็นภาพหลอน เป็นเสมือนฝัน แต่ครั้นเราเข้าไปสู่ใจกลางของการกำเนิด แล้วเราตื่น พอเรารู้สึกตัวได้ดี สิ่งนั้นสิ้นสุดลง เหมือนกับภาพลวงตาในทะเลทรายนั่นเอง โดยการเอาสัมปชัญญะมาจับ มาสังเกต มารู้ มาเห็น การสัมผัสอาการเคลื่อนไหวนั้น เป็นสิ่งลึกซึ้งในตัวมันเอง ในการกระทำง่ายๆนั้น โปรดสังเกตถ้อยคำที่ผมใช้เหล่านี้นะครับว่า สมมุติว่าผมยกมือขึ้น แล้วผมพูดว่า สังเกตมือซึ่งกำลังเคลื่อนไหว มือนั้นเป็นประธาน การเคลื่อนไหวเป็นกิริยา ซึ่งโดยทั่วไปเราจะเห็นอยู่แล้ว ผู้หญิงกำลังเดิน ผู้ชายกำลังนั่ง นายกกำลังเดิน นางขอกำลังนอน อะไรเหล่านี้ มือซึ่งกำลังเคลื่อนไหว แต่ถ้าพูดว่าการเคลื่อนไหวแห่งมือ ดังนั้นการเคลื่อนไหวกลายเป็นตัวการใหญ่ เป็นกริยาใหญ่ ส่วนมือนั้นเป็นเรื่องรองๆ เรื่องเล็กๆ เมื่อเราเดินจงกรมนั้น เราเห็นการเคลื่อนไหวแห่งขา ไม่ใช่ขาซึ่งกำลังเคลื่อนไหว แล้วถ้าบวกกับขาซ้าย ซึ่งกำลังเคลื่อนไหวแล้ว กลายเป็นเรื่องคิดนึกไปเลย เรามานั่งนึกนั่งคิด ทั้งสองระบบนี้ เราใช้ในชีวิตประจำวัน มือซึ่งกำลังเคลื่อนไหวนี่เป็นโครงสร้างของจิตสำนึกธรรมดาที่มีตัวตนผู้มอง สิ่งที่ถูกมอง แต่ว่าระบบที่ว่าการเคลื่อนไหวแห่งมือ มือนั้นกลายเป็นอะไรบางอย่างเล็กน้อยเท่านั้นเอง การเคลื่อนไหวแห่งมือ ผมไม่สนใจมือเลย แต่ผมสนใจการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวแห่งเปลือกตา การเคลื่อนไหวแห่งท้องพองยุบ การเคลื่อนไหวนั้นศัพท์ภาษาอังกฤษร่วมรากกันอยู่ระหว่างคำว่า movement กับ moment รากศัพท์เดียวกัน ดังนั้น ขณะที่เราเห็นการเคลื่อนไหวนี้ เราอยู่ในช่วงขณะปัจจุบันเป็นขณะขณะ โดยการดำรงอยู่เป็นขณะขณะ ในปัจจุบันนั่นเองที่เข้าไปจัดระเบียบคลื่นสมองให้เนิบช้าลง ดังนั้นผลสะเทือนก็คือ เรารู้สึกตัวได้ดีขึ้น ห้วงเวลาอันเป็นไปในขณะปัจจุบันแห่งจิต เป็นโอกาสหรือวาระที่เราได้สัมผัสตัวเองโดยตรง ไม่ต้องผ่านการตีความ และเป็นไปในกระแสธรรมอยู่เองแล้วแต่เดิมที ถ้าพูดถึงห้วงเวลาก็จะโยงเข้าสู่ดนตรี โดยเฉพาะดนตรีไทยนั้น ถ้าให้ทุกท่านทายว่าเครื่องดนตรีอะไรสำคัญที่สุด บางท่านอาจจะบอกว่าปี่ โหม่ง แต่จริงๆแล้วคือฉิ่ง เพราะฉิ่งเป็นตัวตัดสินห้วงแห่งเวลา ถ้าฉิ่งตีเร็ว ทั้งวงต้องเร็ว ถ้าเขาตีจังหวะเนิบช้า เครื่องดนตรีอื่นต้องคล้อยตามเขา ทั้งๆที่เป็นเครื่องดนตรีง่ายๆ แล้วคนตีไม่ใช่เก่งกาจอะไร แต่เป็นผู้กำกับจังหวะของห้วงเวลา เมื่อเรายกมือช้าๆอย่างนี้ ห้วงเวลาจะเปลี่ยนไป ผมหมายถึงเวลาทางด้านจิตวิทยา ไม่ใช่เวลาพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก อันนั้นเวลาในอีกกระบวนการหนึ่ง แต่ในที่นี้หมายถึงเรารู้สึกกับห้วงเวลาอย่างไร อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เล่าว่า ภรรยาของเขานั่งชุนถุงเท้าเป็นเวลาสามชั่วโมงเธอรู้สึกว่าผ่านไปแค่สิบนาทีเพราะความรู้สึกรักที่จะชุนถุงเท้าให้สามีทำให้ความรู้สึกยาวนานนั้นกลับสั้นลงหรือกรรมกรในเหมืองถ่านหินลงไปในอุโมงค์ลึกชั่วสิบห้านาทีรู้สึกราวกับ สามสี่ ชั่วโมง เวลาทางด้านจิตวิทยามันเปลี่ยนไปเป็นความรู้สึก เวลาที่เรารู้สึกว่ามันนานเมื่อเราเดินจงกรมหมู่เมื่อทำในใจให้เปิดกว้างอย่าจดจ้องที่เท้าแล้วห้วงเวลาจะเปลี่ยนไป เพราะว่าผมในฐานะสมมุติว่าเป็นหัวขบวนจะเดินเนิบช้ามาก เราอยู่ในห้วงเวลาซึ่งเร่งรีบกันเป็นนิสัยโดยเฉพาะชีวิตปัจจุบันนี้เราอยู่ภายใต้ห้วงของเวลาที่ถูกจัดแบ่งให้อยู่ในตารางเรียบร้อยแล้วเราต้องเข้าห้องน้ำรีบด่วนเราต้องมากินข้าวเราต้องรีบขับรถไปที่ทำงาน ดังนั้นเรามีชีวิตอยู่ที่ฉุกละหุกแล้วสับสนง่าย แต่ช่วงเวลานี้เป็นเรื่องของการภาวนา ไม่มีความหมายสำหรับเรา ทิ้งความหมายของเวลามาอยู่กับความรู้สึกตัวสดๆง่ายๆในการดำรงอยู่ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะให้มาก เพราะปัจจุบันขณะนี้เองที่จะติดต่อกันเป็นอนาคตขึ้นมา ว่าไปแล้วอนาคตเป็นเพียงความหมายรู้เท่านั้นเอง พรุ่งนี้ยังไม่มา แล้วถ้าท่านทั้งหลายกับผมเองนั่งอยู่ที่นี่ทั้งคืนพรุ่งนี้จะยืดไปอีกวัน ดังนั้นพรุ่งนี้ไม่เคยเป็นจริงเลยมันดำรงอยู่ในห้วงของความคิดคาดหมายว่ามีเท่านั้น อีกทั้งเราไม่อาจเข้าถึงพรุ่งนี้ได้ เพราะพรุ่งนี้มันดำรงอยู่อย่างเลื่อนลอยในความคิดซึ่งเป็นดุจความฝัน วันหนึ่งอีกวันหนึ่งหนึ่ง เมื่อเวลาเป็นเพียงห้วงของความรู้สึก หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนหรือหนึ่งนาทีก็เสมอเหมือนกัน โดยเฉพาะอนาคตนั้นยังไม่มา อดีตล่วงไปแล้ว ล่วงไปหนึ่งนาทีนั้นไม่สามารถดึงคืนได้ เราไม่ต้องเกี่ยวกับอดีตเราไม่ต้องเกี่ยวกับอนาคต แต่สิ่งที่เราพึงทำก็คือเรียนรู้เวลาเป็นขณะขณะ หลักธรรมในพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่ประการหนึ่ง คณิกวาท วาทะว่าด้วยทุกสิ่งตั้งอยู่เป็นขณะขณะ แล้วขณะนั้นไม่ใช่เพียงขณะของนาฬิกาเป็นชั่วขณะจิต ขณะจิตหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่ แต่ละคนก็มีความรู้สึกไม่เหมือนกันแต่ถ้าคนสังเกตจิตมากๆแล้วขณะจิตหนึ่งนี่ไวมากกล่าวได้ว่ายังไม่มีสิ่งไหนที่มีความเร็วเสมอเหมือนกับจิต เรานั่งตรงนี้จิตมันปลิวไปแล้ว ถ้าเราคิดถึงใครสักคนหนึ่ง สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทันท่วงทีกับความไวของจิตที่ปรุงแต่งอย่างรวดเร็วนั้นก็คือสติ ปราศจากสติเสียแล้วมนุษย์ไม่มีเครื่องมือที่จะจัดการกับความซุกซนการโลดแล่นของจิตความวิวว่อนต่างๆได้ มนุษย์เรานั้นมีจิตมีใจ มันเป็นทุกข์ก็เพราะมีจิตมีใจนั่นเอง ทุกข์อย่างมนุษย์ที่ทุกข์อย่างนั้นไม่ใช่เพราะว่าเกิดมาต้องทุกข์แต่ทุกข์เพราะว่ายึดถือสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น เช่นภาพลวงตาไม่มีแล้วยึดว่ามีขึ้น โดยย่อแล้วนั้นคือยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตน ตัวตนนั้นเป็นเพียงภาพสะท้อนเสมือนเงาพระจันทร์ที่สะท้อนอยู่ในน้ำเหมือนทุกอย่าง แต่พอเราจับมันก็หายไปเพราะมันไม่มี แต่มันปรากฏได้ราวประติมากรรมที่ศิลปินสร้างด้วยเงานั่นเอง การเคลื่อนเป็นจังหวะนั้นสำคัญมาก การเคลื่อนเป็นจังหวะนั้นจะเข้าถึงความรู้สึกตัวล้วนๆได้โดยไม่ยาก ชั่วขณะหนึ่งของการเคลื่อนไหวจะนำทางสัมปชัญญะของเราเข้าใกล้ความหมายของชีวิตในชั่วขณะหนึ่ง เพราะชีวิตเรามีเพียงชั่วขณะจิตที่สืบต่อกันไป ชั่วขณะหนึ่งหายใจเข้าแล้วไม่ออกเราก็จบ หายใจออกแล้วไม่เข้าเราก็ตายทันที ชีวิตมนุษย์นั้นทั้งแข็งแกร่งและหมิ่นเหม่ ทั้งเปราะบางทางอารมณ์ในตัวมันเอง คนปัจจุบันนี้พร้อมเสมอที่จะคลั่งบ้า ไปแตะภาพพจน์ของเขาเข้าเดี๋ยวเขาก็โกรธ เดี๋ยวก็เกิดการฆ่าการทะเลาะวิวาท เรากำลังภาวนาอยู่บนฐานของการเคลื่อนไหว เพื่อปลุกเขย่าธาตุรู้ให้ตื่น ถ้าความง่วงงุนเข้ามาอย่ากลัวมันนะ โต้ตอบมันทันทีเลยใช้ยุทธวิธีเชิงรุก หมายความว่าพอพบว่าง่วงเปลี่ยนอิริยาบถทันทีจากท่านั่ง ลุกขึ้นยืน ไม่ใช่นั่งให้มันง่วงมากๆแล้วรับรองว่าแพ้แน่ พอง่วงมากแล้วมันเหมือนนักมวยซึ่งถูกหมัด พอโดนหมัดมันซึมอีกหมัดหนึ่งก็ซึมหนักเข้าไปอีกอย่าใช้วิธีนั้น สมมุติว่าผมนั่งยกมือแล้วก็ง่วงผมก็ยืดขา การเปลี่ยนอิริยาบถโดยทันควันนั้นเป็นการตอบกลับ ปลุกธาตุรู้ให้ตื่นขึ้น แล้วก็ยกมือต่อไป ถ้าง่วงจัดจริงๆให้เดินถอยหลังหรือไม่ก็ลูบตัวแรงๆอย่ายอมแพ้นะครับ เพราะการยอมแพ้นั้นเท่ากับการเพิ่มกำลังให้ศัตรูทันที ลูบตัวลูบหน้าเพื่อกู้สถานการณ์นั้น หรือไม่ก็ออกไปดูยอดไม้ดูไกลๆจิตมันจะเบิกกว้างขึ้น ถ้าทำยังไงก็ไม่หายง่วงไปล้างหน้าถ้าล้างหน้าแล้วยังง่วงไปนอน แต่การนอนของผู้ภาวนานั้นแตกต่างจากการนอนของผู้ไม่ภาวนา นอนเพื่อตื่นโดยการอธิษฐานจิตว่าขอเพียงวูบเดียวพอให้หายง่วง แล้วก็ตื่นปฏิบัติต่อ ถ้าปฏิบัติแล้วเครียดหนัก เลิกปฏิบัติ การรู้จักเลิกปฏิบัติของนักปฏิบัตินั้นเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติ เพราะว่าพอเลิกปฏิบัติแล้ว คลายเครียดค่อยเริ่มใหม่ ยุทธศาสตร์อันนี้สำคัญมาก ซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ในการงานในสำนักงานของเรา เครียดเครียดขึ้นมา ลุกขึ้นเดินเล่น ยกเลิกการงาน ยกเลิกโดยสิ้นเชิง แต่จริงๆไม่ได้เลิก หมายใจว่าพอคลายเครียด เดี๋ยวจะเริ่มใหม่ ฉะนั้นการรู้จักหยุดปฏิบัติในช่วงที่พึงหยุด เป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติ แต่ถ้าหยุดโดยการไปคุยกับเพื่อน หรือไปเที่ยวเตร่ดูหนัง อันนั้นไม่ใช่นักปฏิบัติ อันที่จริงการรื่นเริงบันเทิงนั้น สามารถนำมาเป็นส่วนการปฏิบัติได้ แต่มีข้อแม้ว่า ผู้นั้นต้องมีสัมปชัญญะเข้มแข็งและสติไวจริงๆ จึงจะสามารถดูละครโทรทัศน์ได้โดยไม่สูญเสียความรู้สึกตัว มันสลับกัน ดูนั่นดูนี่แล้วเป็นไปเอง คล้ายๆกับคนขับรถมือฉมัง คุยไปด้วย แต่ขับไม่ผิดพลาด อันนั้นหมายถึงผู้ที่ชำนาญดี สติเข้มแข็ง สมาธิดี และเจตนาบริสุทธิ์ ไม่ใช่เจตนาจะเสพเรื่องในละคร เพื่อสุขโศกตามตัวละครหรือท้องเรื่องของละคร สัมปชัญญะนั้นดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่เมื่อมันถูกพัฒนาขึ้นกลายเป็นเรื่องใหญ่ โลกทั้งโลกตกอยู่ภายใต้การสูญสิ้นสัมปชัญญะจึงฆ่าแกงกันเป็นเบือ ว่ากันว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ปรมาณูลงที่นางาซากิและฮิโรชิมาแล้วนั้น การสะสมอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งแอบสร้างยังมีประสิทธิภาพประมาณ ห้าหมื่น เท่า มนุษย์สูญเสียสัมปชัญญะเมื่อไร โลกก็เป็นจุล สัมปชัญญะที่เจริญดีแล้ว จะคุ้มครองให้เราสงบสุข มีสติปัญญาดี ไม่ฟุ้งซ่าน และสามารถที่จะเจาะแทงปัญหายากๆ เช่น ความยุ่งยากทางอารมณ์ คนเรานั้น พออารมณ์ยุ่งยากแล้วนี่มันลำบาก แล้วเราก็ไม่สามารถใช้สมรรถนะทางจิตที่จะแก้ปัญหาภายนอกได้ดีเท่าที่ควร